สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ 23 มกราคม 2565 เป็นวันอาทิตย์ครับ ก็ขออนุญาตมาสวัสดีมาทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็น ข้าราชการบำนาญนะครับ ก็มาแจ้งให้ทราบ ว่าวันพรุ่งนี้ วันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2565 นะครับ เป็นวันโอนเงิน บำนาญรายเดือน ของข้าราชการบำนาญ เดือนมกราคม 2565 พรุ่งนี้นะครับ จันทร์ที่ 24 มกราคม 65 ส่วน เดือนอื่นๆ ต่อไปข้างหน้า ชมครับมีวันที่อะไรบ้างครับ มกราคม 24 คือวันพรุ่งนี้ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 21 นะครับ เดือนมีนาคมวันที่ 24 เดือนเมษายนวันที่ 22 เดือนพฤษภาคมวันที่ 24 เดือนมิถุนายนวันที่ 23 เดือนกรกฎาคมวันที่ 20 เดือนสิงหาคมวันที่ 24 เดือนกันยายนวันที่ 23 เดือนตุลาคมวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายนวันที่ 23 เดือนธันวาคมวันที่ 22 นะครับ เมื่อใกล้จะถึงเดือนมกราคม 2566 ประมาณ ช่วงปลายเดือนธันวาคม 2565 เขาก็จะ ทำปฏิทินลักษณะนี้ออกมาใหม่อีกครั้ง กรมบัญชีกลางครับเป็นผู้ทำ ส่วนวันเดือนปีที่โชว์อยู่ในจอนี้นะครับในอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่ารัฐบาลมีการ ปรับเปลี่ยนวันหยุดในช่วงปลายเดือนนะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีอาจจะมีการเพิ่มวันหยุด เพิ่มเข้ามาในกรณีพิเศษอื่นๆ ก็จะส่งผลกระทบวันจ่ายเงินบำนาญทันที ก็จะต้องมีการเปลี่ยนไปตามถ้ามีวันหยุด เพิ่มหรือมีการ งดวันหยุดช่วงปลายเดือน วันหยุดที่เคยมีไว้แล้วเกิดงด หรือเพิ่มวันหยุดตามมติคณะรัฐมนตรีในโอกาสต่อไป วันเดือนปีที่จะจ่ายเงินเขากรมบัญชีกลางเขาก็จะมีการอัปเดตใหม่นะครับ แต่ล่าสุดณปัจจุบันยังใช้ ตัวเลขวันที่ตามที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ